ครับอันนี้ก็เป็นรถดีแม็กครับนี่ครับ เป็นรถดีแม็กเดิมก็ใส่คอสิบแปดครับสิบแปดนะครับจัดทรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดโหลดครับชุดโหลดนะครับ อันนี้ก็คือโหลดหน้านะครับโหลดหน้าสองนิ้วนะครับ ข้างหลังนี้ก็โหลดครับ ข้างหลังตัวนี้นะครับใส่กล่องโหลดนะครับใส่กล่องโหลดนะครับ อันนี้รถใครเอ่ย อ๋อเรียบร้อยพอดีเลย นะครับเรียบร้อยแล้วนี่ไลฟ์สดให้เลย นี่นี่โหลดเตี้ยครับ อ่านี่เรียบร้อยเรียบร้อย ใส่กล่องสีเขียวด้วยนะ เป็นไงกล่องโหลดกับเสื้อสีเดียวกันเลย <laughs> อ่ามาดูนี่แล้วมาดูนี่ อ่ามาดูนี่ ไอตัวนี้นะมันเป็นตัวล็อกตัวนี้เราสามารถปรับขึ้นได้นะครับ เราอยากจะเอาขึ้นอีกสักหน่อยนึงก็ได้หรืออยากจะลงอีกก็ได้แล้วแต่เรา
เอามาเอาขึ้นครับวันนี้
อ่านั่นแหละเพราะว่าตัวนี้มันปรับปรับได้ นี่แหละเขาเรียกว่า เรามองเผื่ออนาคต อยากยกก็ยกอยากโหลดก็โหลด
เดิมมันขับยากเตี้ยไป
ครับ ก็เราทำเสร็จก็ตั้งศูนย์ด้วยมาที่นี่ทีเดียวจบเลย
ตัวเก่ามันกินยางค่อนข้างเยอะ
กินดิถ้ารถมีการเป็นโหลดเตี้ยมาไม่ตั้งศูนย์กินยางหมด อ่าถ้าคือว่าจะโหลดจะยก ต้องตั้งศูนย์ใหม่ อ่ามาจากไหนบอก เอฟ ซี หน่อยเร็ว
จากบางปะกงครับ
มาจากบางปะกงครับ เอฟ ซี ครับบางปะกงครับสุดยอดเลยครับ เมื่อวานนี้ก็มาจากเลยรู้ไหม ได้ดูไหมเมื่อวาน
จากเบตงใช่ไหม
เออได้เนี่ย เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ใช่ไหม มาจากเปตงคันนั้นมันไปกลับเป็นหมื่นนะ นะครับนี่มาดูคันนี้มาดูคันนี้ มาดูคันนี้ นี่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  นี่นี่ดูคันนี้ คันนี้นะครับบอกเลยว่ารถเก่ารถใหม่เราซ่อมได้หมดเลย บางคนบอกว่าช่างจันทำแต่รถใหม่หรือเปล่ารถเก่าทำไหม รถเก่าทำเดี๋ยวดูว่าใส่ถูกไหมตรวจสอบดู อันนี้เดี๋ยวสลับดับสลับข้างอันนี้
พี่น้องไหม
อ่าเอาริมออกแล้วก็ตัวนี้ใส่ถูกนี่ สังเกตง่ายๆตรงนี้มันจะมีลูกยาง ถ้าลูกยางตัวนี้มันอยู่ฝั่งนี้แสดงว่าใส่ผิด
ครับ
อันนี้ใส่ถูก
เปลี่ยนโช้คด้วยพี่
อ่าเปลี่ยนโช้คถอดเลย
ครับผม
แล้วก็ลูกยางตัวนี้เวลางัดออกมันชอบขาดนะ นี่ ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนก็บอกเขาเปลี่ยนได้เลยตัวนี้นะ
ครับ
นี่ก็ลูกหมากล่างเปลี่ยนใหม่ลูกหมากบนเปลี่ยนใหม่บุตรปีกนงเปลี่ยนใหม่ลูกหมากคันชักเปลี่ยนใหม่ลูกหมากคันส่งเปลี่ยนใหม่คันส่งกลางเปลี่ยนใหม่ นะครับ
เปลี่ยนนี้ด้วย
แล้วก็หนวดกุ้งเปลี่ยนใหม่สลักเบรกผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนหมดเลยคันนี้ยกชุดเลย อ่ะจัดไป อ่ะเอาเอามือจกดูฝั่งนี้เห็นไหมนี่
เห็นครับเห็น
อ่าไปจกดูฝั่งโน้นเลย
ฟังคุณสื่อครับ
อ่านี่ช่างจันมีตาทิพย์นะ เป็นไงแน่นอนไหม เอฟ ซี ช่างจันจับปุ๊บรู้ปั๊บหมด ตั้งแต่นี้สุดยอดอยู่แล้ว
ฮ่า
แค่เดินผ่านก็รู้แล้วครับอ่า เอฟ ซี มาที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ
อิสระยะสักอย่าง
ครับ
จับดูหรือยัง
นี่นี่แล้วก็พวกนัดลูกมงลูกหมากคนที่จะมีเกลียวซ้ายเกลียวขวานี่ นี่บางคนใส่มานะ อันนี้สิบห้าเกลียว ฝั่งนี้ห้าเกลียวอย่างนี้ไม่ได้นะ มันต้องเกลียวเท่าๆกันนะพวกนี้ ต้องแบ่งเกลียวให้เท่ากันเป๊ะเลยนะ อ่าทุกอย่างต้องเป๊ะ อ่านี้ใส่ถูกถูกเป๊ะเป๊ะตรวจสอบงานนะครับ อันนี้ถูกต้องมาข้างหน้าถูกต้อง เห็นไหมตัวนี้มันจะตรงนี้เต้านี้มันจะมาค้ำกับตรงนี้พอดี เห็นไหมนี่ค้ำกับตรงนี้พอดี อ่ายกไว้ยกไว้ ตัวนี้มันจะมากระแทกตรงนี้ถ้าเราใส่ผิดตัวนี้มันจะมากระแทกตรงนี้
อืม อืม
อ่าเพราะมันผิดอ่าซ้ายขวาใส่ได้นะแต่ว่าถ้าใส่ผิดไม่ดีนะครับ
โย
อ่า เอฟ ซี อยากรู้อะไรมาเลย อ่าน็อตนี้น็อตลูกหมากล่างอันนี้หูยึดโชคบนชักล่าง
โอเค โย
อ่ารู้หมดเลยนะครับถูกต้องอะไรถูกก็คือถูกนะครับ นี่ลูกหมากเก่าครับนี่ลูกหมากเก่าครับ โอ้ลูกหมากเก่า นี่มันมันคอนหมดแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ย ไหนขี้ดินหล่นกองเอเล่เลย ไหนโยกดูสิ โอ้ โน่นเดี๋ยวดึงลูกยางออกเลยจะเห็นมันคักๆนี่ ฉีกมาดูได้นี่
โอ้โห นี่ต้องเห็นคัก
เอามาดูได้นี่นี่พอแล้วนี่เห็นไหมนี่ นี่ตรงนี้มันเฟื่องหมดแล้วเนี่ย นี่มันหลวมมันหลวมจัดนี่
โอ้ โอ้
เออเวลามันหลวมไปด้วยพวงแล้วมันจะหนัก นี่แหละอันตรายมาก
จะระบอกจะ
มีโอกาสหลุดนะ
จะระบอกจะระบีก็ไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดดิ
ตาย
แล้วดูโชคดิดูโชค โชค
โอ้ย
โชคแตกจะจับดูสิ
อันนี้เนี่ยมันจะไปตำควยเขา
เออมันหลุด นี่
ระวังตำควยนะนี่นะ
ตำกลวย
เออ
นี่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 
นี่
นี่โชคโชคก็รั่วโชคแตก
นี่ไปชนวัวไม่ดูอ่อนตำควยเขาเรียบร้อยเลยนี่ถ่ายแล้วครับเจ้านายเจ้าของรถ
นี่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  อ่าวันนี้ได้ได้ได้ของดีแล้วครับได้โชคใหม่ได้ลูกหมากใหม่ทำช่วงล่างใหม่บูทเบิร์ดปีกนกเปลี่ยนใหม่โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับ
คุ้มไปอีก ยี่สิบปี
นี่แหละครับผมใครที่อยากจะทำช่วงล่างอยากจะโละช่วงล่างแบบนี้มาเลยครับร้านจันเซอร์วิสจัดให้นะครับ อ่าอันนี้แกะมาเพื่อจะได้ถอดนี้ง่ายๆครับนี่ครับอันนี้ก็กล้องยาเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกล้องยาคันส่งกลางคันชักลูกหมากกันโครงเปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนหมดเลย ว้าวว้าวคันนี้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห
รถทุบเลย
หล่อเลยคันนี้หล่อเลยพี่น้อง แหลมเลยครับ
โอ้ ดูแล้วไม่จืดเลย
เออสุดยอดสุดยอด เอาดูดิว่ามีกี่คันเนี่ย
ลูกค้านี่รู้ใจจริงๆเลย
โน่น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 คันหนึ่งเปิดฝาโปรอยู่นั่นหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คัน
โอ้ ลูกค้ารู้ใจจริงๆเลยอยากได้สวยอยากได้งามต้องมาจันเซอร์วิสสักอย่าง
อันนี้ นี่ห้าคัน หกเจ็ด โอ้
หมายเลขโทรศัพท์อยู่ข้างบนนะครับ
นั่น นั่นน่ะเอฟ
จำไว้เลย
ซี โอ้คันนี้ได้ยางป้ายแดงเลย Bridgestone ของพี่คันไหนเอ่ย
สลับยาง
รู้สึกว่ารถคันนี้ลูกพี่ครับ เอฟ ซี ครับ
ใส่ใหม่มาของแท้หมดเลย ดูต้นมะยมขายต้นมะยมมาด้วยสวยไหม
อ่า ก็คันนู้นก็
ต้นมะยม
เช็ค
ต้นมะยมสวยไหม
นี่สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช็คช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนยาง
ดูลูกค้ารอ
อ่ามีกาแฟครับกาแฟใครอยากกินกาแฟก็
ลูกค้านั่งรอเย็นๆเลยครับกาแฟเย็นร่วมใจจะขาย
ตามสบายเลยครับกาแฟครับผมกาแฟ
มาจันเซอร์วิสไม่ต้องผิดหวังนะครับ
นี่ก็ตั้งศูนย์ครับตั้งศูนย์ตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์
จบทุกเรื่อง เรื่องทุกอย่าง รถแดก
อันนี้ก็จะ รอเปลี่ยนยางครับวันนี้ครับรอเปลี่ยนยางครับ เออเช้านี้มาก็ประมาณสามสิบคันแล้วพี่น้องสามสิบคันแล้ว
รถแรกแจกกระหน่ำครับต้อนรับสงกรานต์ครับมาแล้วครับจันเซอร์วิส
ครับแล้วก็มีอะไรนะ มี เอ็ม จี นะที่ทางเราก็ทำได้พวก เอ็ม จี พวก เอ็ม จี เอาง่ายว่าทุกรุ่นนะใครที่มีปัญหาเรื่องแม็กเรื่องยางมาเลยครับเราบริการทำได้หมดเลยครับ
ทุกรุ่น
คันนี้ Honda ซี อาร์ วี เดิมทีนะครับเป็นยางสองสองห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ เดิมทีสองสองห้าหกห้าสิบเจ็ดวันนี้นะครับ เอฟ ซี มาเปลี่ยนเป็นสองสองห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดนะครับ สองสองห้าเจ็ดสิบเจ็ดนะครับทางเรามีบริการให้เรียบร้อยนะครับ สับยางให้ฟรีส่งล้อฟรีครับเอามาดูใบจับนะครับ เอามาดูใบคันนี้ครับทำอะไรบ้างเอ่ย
ถ่วงล้อสลับยาง
นี่นี่นี่อาป๋าฝากนิดนึงครับ อ่านดูก่อนนะนี่นี่อ่านเลยครับเนี่ย
อ๋อสลับสลับยางของล้อฟรี
สลับยางถ่วงล้อฟรี สับยางฟรีถ่วงล้อฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่มีนะครับวันนี้มาทำที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคันนี้
ฟรี
นะฟรีนะครับส่วนส่วนคันนี้ก็รอบหน้าก็มาบริการฟรีครับ
ฟรีหมดทุกอย่าง อืม
เราดูแลให้เลยนะครับ อ่าเปลี่ยนยางจากเราไปตั้งศูนย์จากเราไปนะครับเราดูแลให้ฟรีนะครับ ทีนี้มาดูคันนี้ไปนะว่าเขาทำจากเราไปเมื่อ วันที่สี่เดือนสองนะครับอ่ามาดูว่ารถมันกินยางไหม ที่ตั้งศูนย์ไปครั้งที่แล้ว อ่าสภาพยางยังแจ่มเลยครับยังไม่มีจงมีกินเลยนะครับ
บริการฟรีหลังการขาย
อ่าเดี๋ยวเหลือแค่ล้อเดียวเองเนี่ย นี่ก็ตัวชุดจัดโปรราคาถูกครับนี่ครับแม็กพร้อมยางครับ